สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้มาเบิ่งรถไถฟอร์ด ฟอร์ด 5077 สภาพนี่เด้อครับ ใช้งานปกติครับผม เบิ่งล้อ เบิ่งคาน สภาพเดิมดีครับ คานหน้าเดิมๆ เลย หม้อน้ำเดิมๆ โอ้ ยางเรเดียน <laughs> ยางเรเดียน ยางเรเดียนบ่มีดอก <laughs> พุ่น เสื้อ T5 ครับ
โอ้ T5 ด้วย
เสื้อ T5 บัดนี้นี่แหม คานเดิมๆ เลยเนาะ คานเดิมมันเด้นี่ เบิ่งว่ะ โอ้ สภาพโอเคเลยเด้นี่ เก่าเก็บตัวนี้แหม ฟอร์ด 5077 นี่ครับ เบิ่งเสื้อ รหัสเสื้อมัน เสื้อเกียร์ ประมาณนี้เลยนะครับ คือรหัสอิหยังดอกนี่ก็ได้ เบิ่งเอาครับ ตามนี้เลยนี่เกียร์ ฟอร์ด 77 ที่เขาเอิ้น ไอดีเหลี่ยม ไอดีเหลี่ยมครับ เสื้อ T5 โอ้ T5 นี่ตัวล่าสุดเล่นบ่ ตัวล่าสุดก่อนสิไปเปลี่ยนหยัง ใบมีดก็เต็มๆ เลยว่ะ โอ้ เอ้ย ใบมีดไหม ตองๆ เลยว่ะ พวงมาลัยหยัง โรเตอร์
โรเตอร์ พวงมาลัยดี
โอ้ พวงมาลัยแน่นเปี้ย เบิ่งฝาหม่องเติมน้ำมันเครื่องเบิ่งน่ะ มันนั่นฝาได้ปิดบ่ ได้อันนี้บ่ พวงมาลัย นี่ครับ ตามนี้เลย หลังคาครบ เสื้อมันเกินอิหยังนี่ นี่ครับ เดิมๆ ฟอร์ด 5077 เสื้อ T5 อองตองเลย อู้ แฮงดีคักว่ะ ยางก็โอเคครับนี่ โอ้ผู้ใดใส่ได้ไปใส่งานนี่ถือว่าสวยงามเลยเด้ครับนี่ 150,000 บาทครับ เอกสารซื้อขาย รถใส่งานปกติ ราคานี่ มันบ่แม่นหาง่ายๆครับนี่ รถทั้งคัน เอกสารซื้อขายครับ เบิ่งหางตัวยกยังอองตองอยู่ครับนี่ ยัง เลี่ยมเลย
สีเดิมโรงงานเลย
เนี่ยสีเดิมโรงงานสีเดิมๆเบิ่งหางไถ ใบเต็มมือสุใบเลยหางไถเบิ่งครับนี่
สีเดิมโรงงาน
ผาน7ครับ เอ๊ะตัวนี้มันเป็นผาน CMT บ่ฮึ น่าจะเป็น CMT เลยเนาะ
พวกที่
พวกที่โอ้ใบไหม ใบ26เต็มเปี้ยเลยว่ะ ใบยังใหม่ๆอยู่เนาะ เบิ่ง แขนยก BM โอ้แขนยกก็ยังแจ่มๆอยู่เลยว่ะ โอ้ รถแห่งดีเถอะว่ะ
เดี๋ยวนี่ แห้งดีเนาะ
แห่งดีแห่งดีแห่งดี โอ้ครับ 150,000 บาทผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางด่วนๆเลย ยางก็ยังเต็มครับ โอ้ยางก็ยังดี หลังคาเต็ม
โอ้เบิ่งสภาพรถมันก็ พร้อมใช้แล้วถึงซื้อใช้ราคานี่เนาะ
เออ ฟังเสียงมึงเหรอหัวหน้า ครับออกมาฟังเสียงมึง
ครับเป็นบ่
มา ติดเคียงเบิ้งติดเคียงเบิ้งเดี๋ยว ผู้ใดหาใส่งานด้วยครับ ฟังเสียงฟังเสียงครับ ผู้ใดหาใส่งานครับด่วนเลย ฝากระโปรงเดี๋ยวเอาลงก่อน 5077เสือที่หาผมเลยครับ เออ ยกหางมึงยกหางมึง บ่ขับก็ได้ นี่ครับ ระบบใส่งานได้ปกติ พอดีเจ้าของบ่อยู่ครับ 150,000 บาท แบตเตอรี่ใหม่อีกต่างหากแม่โถ โค้งด้านหน้ายังจำแจมอยู่เลยครับ โอ้เต็มดวงเลยว่ะ โอ้ยก็แรงหน่อยวะ ถอยมาถอยมา นี่ครับใบยังเต็มเลยใบไถครับ โอ้ รถใส่งานปกตินะครับ คนขับอาจสิบ่ทันชำนาญปานใดเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ คนขับบ่ทันชำนาญปานใดครับ เอาถอยหลังไปบังเก่าเลย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับเอาเบิ่งสำนีก่อน สภาพใช้งานได้ปกติครับ ฟอร์ด 5077 เสือที่หาครับ เอกสารซื้อขายครับ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปไว้ใส่งานครับ เอาพอ เร็ว เอาละ ใครสนใจครับด่วนๆเลย รถใส่งานปกติ เครื่องมันใหญ่ครับกิ๊กเลย ควันไม่ไหลไอไม่ดัน
โอ้ดังปักปักอย่างนี้ดังกอง
ดังกองอากาศบ่มีนี่ กองอากาศบ่มีอันตัวครอบ <laughs> โอ้ผู้ใดหาไปใส่งานครับด่วนๆเลยครับ150,000 บาทครับ โอ้ดับไปซะ สภาพ เดิมๆเลยครับ ถอดขั้วออกน้ำเลย ด่วนๆครับด่วนๆผู้ใดสนใจใส่งานพี่ขั้วทางพี่ ดึงออกเลย ยางสภาพโอเค เออ <laughs> โอ้แห่งๆเลยว่ะใครสนใจครับรถ ไว้ใส่งานด้วยครับฟอร์ด5077สภาพแห่งเลยครับ เอกสารซื้อขายครับ โอ้ราคารถอีแตน ราคารถ อัน มอไซค์ ใครสนใจครับ ด่วนๆเลย เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้150,000 บาท ต่อรองได้อีกครับ เอกสารซื้อขาย รถแห่งๆเลยครับฟอร์ด5077 เสื้อที่หาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเลยครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า ผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองครับ โปรดติดตามไว้ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ